นะครับผมก็วันนี้มาอยู่ผมวิทย์ เอฟ เอฟ วันนี้ผมมีกิจกรรมใหม่มาแนะนำนะครับ มาแนะนำทุกคนด้วยครับ นี่นะครับกิจกรรมนี้ก็เป็นวันที่ สิบเก้า ธันวานะครับ เอาตัวรอดท้าอนาคตนะครับ ล็อกอินเข้าเกมรับไอเทมเต็มเป๋านะครับ เต็มเป๋า ล็อกอินเข้าเกมได้บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับ อย่าห้ามพลาดเลยนะครับ วันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะครับ อ่า เอาตัวรอด หกสิบ นาทีได้เป็นบัตร อ๋อ เขาเรียกว่าอะไร อะไรตัวละครนะครับ เอาตัวรอด หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีก็จะได้เป็นบัตรสร้างห้องนะครับ ภายในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันเดียวเท่านั้นนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับทุกคน นี่ครับ กิจกรรมนี้ก็จะเป็น เอ่อ เส้นทางโลกอนาคตครับ นี่นะครับ ล็อกอินต่อเนื่องครบ ห้า วันรับฟรีไอเทมมากมายนะครับ นี่นะครับ เอ่อ จะเป็นมีดนะครับ จะล็อกอิน ห้า วันนะครับ นี่ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม เลยทีเดียวครับ ก็มาล็อกอินเอานะครับ นี่นะครับ คิวดับนะครับ ข้ามกาลเวลามาสะสมกองนี่นะครับ เอ่อ กิจกรรมนี้ก็จะเป็นสะสมไอ้กระเป๋านี่ก็สะสมชิ้นส่วนอะไรก็ไม่รู้ก็จะได้กระเป๋านะครับ นี่ครับพี่โดของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเล่นโหมดอะไรก็ไม่รู้นะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเข้าไป อ๋อ เข้าไปอะไรล่ะ เข้าไป เอ่อ ซื้อพวกไปสุ่มเสื้อ อ่า ไอโรนัลโดตัวนี้นะครับ นี่นะครับ กิจกรรมนี้ และอีกกิจกรรมหนึ่งก็จะเป็นเติมเพชรหนึ่งเพชรนะครับ เติมเพชรหนึ่งเพชรก็จะได้เป็นตัวละครมิสโด อ๋อ โรนัลโดนะครับ นะครับ นี่นะ เติมไปหนึ่งเพชรก็จะได้แล้วนะครับ ตัวละครนี้ โรนัลโดนะครับ ก็กิจกรรมนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สำหรับใครก็อยากสุ่มชุดคาโบกิก็เข้ามาในหน้ากิจกรรมนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ มันซึมโซกได้นะครับ โอเค สำหรับแคน แคนผมนะครับ นี่นะครับ สำหรับใครอยากเข้าแคนก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ชื่อไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าจากกิจกรรมไหนอีก นี่นะครับ สำหรับตัวนี้ก็อย่าลืมไปเติมเอานะครับ เพชรแค่หนึ่งเพชรเอง สำหรับ เอ่อ เดี๋ยวนะครับ เข้ามาใน ในแต่งตัวอื่นๆ นี่ สำหรับอันที่เขาเรียกว่าอะไร นี่นะครับ อันแรงนี่นะครับ เขาจะมีชุดชุดใหม่มาให้ ให้แลกใหม่นะครับ รอดูในวันที่อะไรผมก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าจะมีชุดใหม่เข้ามาแน่นอนนะครับ จะเป็นพวก heroic เนี่ยนะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้น heroic ก่อนหรือเปล่า ผมยังไม่รู้นะครับ โอ้ โอเค ก็คลิปนี้ก็จะมาบอกกิจกรรมใหม่แค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณครับ โอเคครับ ต่อจากที่รีวิวกิจกรรมใหม่ก็ นี่นะครับ เล่นโหมดนี้นะครับ โหมดเอ่อ Cosmic Red นะครับ มันก็จะได้เป็น เป็นเอ่อสำหรับสายฟรีก็จะได้เป็นบัตรสุ่มนะครับ นี่นะครับ กดรับไป นี่นะครับ ก็จะได้ไปที่เรียบร้อย บัตรสุ่มนะครับ มันเป็นบัตรสุ่ม ทุกคนต้องไปเล่นในโหมด อ่า เมื่อกี้ที่ผมบอกก่อนนะ ก็จะได้มาหนึ่งใบสำหรับสายฟรี สำหรับกิจกรรมนี้ผมก็บอกไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม